สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ช่องของเกษตรก้าวนําทางครับผู้ชมครับ อ่าคลิปนี้นะฮะ มาอยู่ที่สวนกันบ้างนะครับนะ <laughs> ที่เราออกนอกสนามมานะครับ ก็เยอะแล้ว วันนี้ก็กลับมาอยู่ที่สวนครับผู้ชมครับนะครับนะพอดีเรามีโอกาสนะครับนะ <coughs> ผมได้ อ่า เลี้ยงไอ้โชคเก้าชั้นไว้ผู้ชมครับ ตอนนี้เขามีเมล็ดนะอยู่ข้างหลังเห็นไหมฮะสีแดงๆนะครับ มีโอกาสครับ เดี๋ยวเราจะ เอาเมล็ดตัวนี้ไปเพาะนะครับนะ วิธีการเพาะเป็นยังไงแบบไหนนะครับ แล้วเป็นโอกาสอันดีครับผู้ชมครับนะที่เราได้มานั่งคุยกันแบบนี้ <laughs> ครับปกติโอ้โหสมบูรณ์สมบันมากนะครับนะตอนนี้นายเกษตรก็ได้พักอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ อาทิตย์หนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะไปที่ชัยนาทต่อนะครับนะเพราะว่าเป็นงานเอ่อ เขาเรียกว่างานประจำปี นะงานแข่งเรือที่ชัยนาทนะครับนะ เอฟ ซี ทางชัยนาทก็ถ้าท่านใด อ่าอยากจะพบปะสังสรรค์กันก็เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่นู่นนะครับนะวันที่ ยี่สิบสี่ เปิดงานนะครับนะแต่ช่วงนี้เราอยู่ที่สวนนายเกษตรอยู่นะครับ กลับมาสวนรกมากเลยครับผู้ชมครับนะครับนะตอนนี้เราเพิ่งปรับปรุงสวนใหม่นะครับนะให้มันโล่งขึ้นนะครับ มีการตัดแต่งเอาหญ้าอะไรออกนะครับ ตอนนี้เริ่มจะกลับมาสภาพเดิมๆแล้วล่ะนะครับนะ อ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าของเรานะครับนะมีโอกาสนะครับผู้ชมครับ ไม่ใช่ออกกันง่ายๆนะ <laughs> ตัวเนี้ยที่เขาติดติด อ่าติดฝักแล้วอ่ะ ติดเป็นเมล็ดแล้วอ่ะต้องรออีกประมาณหกหรือเจ็ดเดือนฮะ ถึงเขาถึงจะสุกแล้วก็จะเป็นเมล็ดออกออกมาให้เราได้เอามาเพาะหรือว่าเอามาปลูกกันนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ วิธีการเพาะยังไงนะครับ เลือกแบบไหนทำยังไงไปดูครับ อ่ะมาดูแล้วรวมๆกันก่อนนะชมครับนะครับนะ ส่วนตัวของนายเกษตรที่เลี้ยงไว้ตัวนี้ที่จริงแล้วมันมีทั้งหมดสิบนะสิบกระถางใหญ่นะครับชมครับ ตอนนี้ <laughs> อ่า เอฟ ซี นะครับนะหรือว่าเพื่อนๆเขามาแบ่งกันไปนะครับนะตอนนี้ที่นายเกษตรเก็บไว้ก็คือ <coughs> เป็นตัวที่ เป็นจอม เป็นตัวจอมที่นายเกษตรตัดออกไปแล้วก็เก็บไว้นะครับ ถ้าไม่ใช่จอมสงสัยจะหมดไปแล้วนะครับนะอ่าตัวนี้จะเป็นตัวด่างเหลือง นะด่างเหลืองหินอ่อนนะครับด่างเหลืองหินอ่อนนะครับนะ นะพอดีมีโอกาสที่นี่ เมล็ดเขา ได้ เวลาพอดีนะได้เวลาพอดีนะครับนี่เห็นไหมฮะวิธีการเก็บเมล็ดก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผู้ชมครับเมล็ดที่สุกแบบนี้นะนะครับสุกแบบนี้นะครับ สุกแบบงอมเลยนะครับนะ ตัวเนี้ยที่เขาฝังอยู่ข้างในเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มออกมาเรื่อยๆนะผู้ชมนะเมล็ดเขาจะเขาจะดันออกมาไม่พร้อมกัน ตัวที่แก่แล้วเขาก็จะดันออกมาก่อนนะฮะตัวที่ยังไม่แก่เขาก็จะยังอยู่ข้างในอยู่ ตรงนี้ใช่หมดเลยเมล็ดทั้งหมดเลยนะครับนะ เขาจะออกมาไม่พร้อมกันนะผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถที่จะตัดตัดจุ๊บอย่างเงี้ยเอาไปเลยได้นะนะครับนะเพราะว่าเสียดายเมล็ดที่มันอยู่ข้างในนี้อยู่นะครับนี่เห็นไหม ยังแดงๆอยู่เลยนะครับนะนี่ เขาจะดันออกมาทุกวันฮะเนี่ยส่วนนี้นายเกษตรได้ก็ได้เก็บออกไปบ้างแล้วนะครับนะ เนี่ยฮะเนี่ยอันนี้คือเราเก็บเป็นบางส่วนนะครับส่วนที่นายเกษตรเก็บไว้แล้วก็มีแล้วส่วนแรกที่นายเกษตรเอาไปเพาะแล้วก็มีนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันกันแล้วกันนะมาอีกฝักหนึ่งนี่เห็นไหมฮะอีกฝักหนึ่งตอนนี้ก็เริ่มติดแล้วนะแต่ตอนนี้ต้องรออีกประมาณห้าเดือนฮะสี่หรือห้าเดือนได้ครับผู้ชมครับนี่นะ นี่กำลังนะครับเนี่ยนี่กำลังติด อ่ะถ้าติดก็คือจะติดนะไม่ติดก็คือจะแห้งไปเลยนะตัวนี้จะแห้งไปเลยนะครับนะนะฮะอ่ะตัวนี้ดูก่อนว่าเมล็ดที่เราเพาะออกไปเนี่ยเขาจะออกมาเป็นด่างอะไรบ้างนะนายเกษตรเคยเพาะครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าสั่งเมล็ดจาก <coughs> จากคนรู้จักมา เคยงอกออกมาเป็นเป็นด่างชมพูมีนะเป็นด่างเหลืองมีมีดำเหลืองมีครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าต้นนี้แม่พันธุ์ต้นนี้เวลาเราเพาะออกมาแล้วเขาจะเป็นยังไงนะครับนะ แต่วันนี้เราทำวิธีการเพาะให้กับท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะไปดูกันเลยครับผม นะมาครับผู้ชมครับพอเราได้เมล็ดมาแบบนี้แล้วนะนี่นะเมล็ดแบบนี้นะนะครับ ส่วนนี้ส่วนที่นายเกษตรเก็บไว้ก่อนหน้านั้นแล้วก็คือต้องการจะเอาใส่ถุงไว้เพื่อให้เมล็ดเขาอ่า ให้เมล็ดเขา เละนะครับเน่านะครับนะแต่คราวนี้ก็เราจะเอามา ทำคลิปก่อนก็เลย ยังเน่าไม่เต็มที่ <laughs> เพราะว่าถ้าเวลาเขาเน่าเน่าเต็มที่แล้วเนี่ย เราจะไม่ต้องได้ไปบีบขยี้ให้มันให้มันยากนะครับเนี่ยเขาจะออกมาเลยเป็นเมล็ดออกมาแบบนี้นี่นะ นะส่วนที่เราเก็บได้แล้วก็มาผสมกันนะครับ ก็มีวิธีหลายๆวิธีอยู่ในการล้างนะครับเมล็ดนะผู้ชมนะ ท่านผู้ชมจะบีบออกมาเป็นลูกๆเลยก็ได้ นะบีบออกมาเป็นลูกๆเลยเพราะว่าเมล็ดเขาจะอยู่ข้างในนั้นเมล็ดเขาจะเป็นลักษณะนี้ ในหนึ่งผลเนี่ย ในหนึ่งผลสีแดงๆเนี่ยผู้ชมครับ สมบูรณ์เต็มที่ก็จะมีอยู่ประมาณสามเมล็ดแต่ส่วนใหญ่เลยของนายเกษตรจะมีแค่สองเมล็ดเต็มที่หนึ่งเมล็ดสองเมล็ดนะเต็มที่แล้วนะครับนี่เห็นไหม นี่ แล้วข้างในเขาจะเป็นเจล นะมีเจล เป็นเจลใสๆเพื่อปกคลุมไอตัวเมล็ดเขาไว้ไม่ไม่ให้เมล็ดเขาแห้งนะฮะนี่นะนะ เราก็จะเริ่ม การล้างหรือการขยี้กันเลยนะครับนี่นะเมล็ดนี่นะเทใส่ตรงนี้เลย เทใส่เป็นพวกตะกลมตะแกรงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับแล้วแต่ เรามีอะไรเราก็ใช้อันนั้น นะ แล้วก็เริ่มขยี้ฮะผู้ชมครับ ใช้วิธีการบีบขยี้นะนี่นี่ ถ้าเกิด เขาเรียกว่าอะไรให้เขาเละหน่อย เนี่ยให้เขา เน่าๆหน่อยอ่ะเขาจะบีบง่ายนะเขาจะบีบง่าย แต่ถ้าเป็นผลสดๆที่เราเก็บมาเลยเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะบีบยากหน่อยนะผู้ชมนะเพราะว่าเจลเขายังยังอ่ายังสมบูรณ์อยู่ยังแข็งแรงอยู่นะครับ ใช้ตะแกรงแบบนี้หรือจะเป็นตะแกรง ที่เขาเอาไว้กรองกะทิก็ได้แล้วแต่ หลังจากนั้นเราก็ล้างฮะ ล้างเอาเศษพวกนี้ออกให้หมดนะครับนะ วิธีการล้าง น้ำแรงไม่พอ ต้องใช้น้ำนี่หน่อยอืม เดี๋ยวหลังจากที่เราล้างเสร็จอย่างนี้แล้วเราก็จะเอาไป คัดเอาแต่พวกเมล็ดนะผู้ชมนะนะครับ หลังจากที่เรานะครับ ได้คัดเมล็ดออกมาเป็นแบบนี้แล้วท่านผู้ชมครับนะครับนะเป็นเมล็ดล้วนๆแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้พวก ซันไลต์ ในการล้างอีกทีหนึ่งนะครับนะ ตรงนั้นผมจะใช้ซันไลต์นะซันไลต์ล้าง เทเข้าไปแล้วก็ขยี้เลยครับผู้ชมครับ ขยี้ล้างเลยนะ ล้างให้เปลือกตัวเนี้ย ให้เขาสะอาดเลยนะครับให้เขาสะอาดไปเลย เนี่ย ตีให้เป็นฟองเลยล้างเลยนะครับ หลังจากที่เราล้างแบบคิดว่ามันสะอาดแล้วนะที่เขาว่าสะอาดแล้วเราก็ เปิดน้ำล้าง อ่ะใช้ เปิดน้ำล้างสไลด์ออกไป เดี๋ยวท่านใดจะไม่ล้างก็ได้นะผู้ชมนะ ใช้ล้างน้ำเปล่าๆก็ได้ เปล่าๆเฉยๆก็ได้ แต่สูตรนี้บอกว่าสะอาดดีนะครับ ถึงจะเป็นเชื้อราก็เป็นน้อยนะครับนะ เป็นไม่เยอะ คือคืออย่างน้อยๆเขาทนทานต่อเชื้อราจริงอยู่นะครับ แต่ว่าเราป้องกันไว้นิดนึงก็ยังดีนะครับนะ อย่างน้อยๆเราป้องกันไว้ เพื่อไม่ให้เขาเป็นเยอะนะครับนะ อืม อ่ะหลังจากเราได้อย่างนี้เราก็จะไปผึ่งลมให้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 เมล็ดเข้าหมาดก่อน หมาดหรือแห้งเลยนะครับนะ ก่อนที่เราจะไปเพาะหลังจากนี้เราจะไปเตรียมวัสดุปลูกกันครับ อุปกรณ์และวัสดุที่เพาะนะครับผู้ชมนะ อันดับแรกเลยก็คือกระถางนะครับ กระถางแบบนี้ กระถางจะเป็นไซส์ไหนก็ได้ แต่ว่าขอให้เป็นไซส์ไซส์หกขึ้นไปก็แล้วกันครับผู้ชมครับนะครับนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะมีจำนวนเมล็ดไม่เยอะก็เป็นไซส์สี่ก็ได้นะไซส์ห้าครึ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับนะ ตัวนี้ผมจะใช้เป็นไซส์หกนิ้วนะครับนะ นะ ถ้าไม่มีกระถางใหม่ก็เอาเป็นกระถางเก่าได้ แต่ว่าเราต้องล้างล้างให้สะอาดหน่อยนะครับ วัสดุในการเพาะก็จะมีขุยมะพร้าว ในขุยมะพร้าวจะมีเส้นใยนะจะมีเส้นใยมะพร้าวแบบนี้ แล้วก็จะเป็นขุยขุยแบบละเอียดนะครับคุณผู้ชมนะนี่นะจะมีอยู่สองแบบเราแยกออกมา ตัวนี้เราจะเอาไว้อะไรนะ เอาไว้ใส่รองรองก้นกระถาง แล้วจะเป็นตัวนี้ตาม แล้วจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือพิทมอส <coughs> พิทมอสผู้ชมครับนี่พิทมอสจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับนะพิทมอสนะผู้ชมนะ จะเป็นพิทมอสผสมหรือไม่ผสม แล้วแต่ได้หมดเลยนะครับนะขอเป็นพิทมอสนะครับ แล้วอุปกรณ์อีกอันหนึ่งอันสุดท้ายก็คือที่ขาดไม่ได้เลยก็เป็นถุงนะครับ ถุงเนี้ยจะเป็นคล้ายๆกับถุงแกงไม่มีหูหิ้ว แต่จะเป็นขนาด สิบหกคูณยี่สิบหก นะครับ ตัวนี้นะ ได้ตั้งแต่ได้ตั้งแต่ สิบหก สิบหก คูณยี่สิบ สิบหกคูณยี่สิบสี่ สิบหกคูณยี่สิบหก ได้หมดเลยนะครับนะขอแต่ว่าขอเป็น สิบหก นะฮะ สิบหก คูณนะครับ อ่ะ มา แล้วอีกอันเลยที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นบัวรดน้ำนี่ แล้วก็จะมีน้ำยาป้องกันเชื้อรานะครับ น้ำยาป้องกันเชื้อราต้องมีนะชมนะนี่นะนี่นะนะครับ เอาน้ำใส่บัว แล้วน้ำยาป้องกันเชื้อราใส่ประมาณสองฝานะครับ เพื่อจะเอาไว้ลดตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะใช้ นี่ ที่เป็นเส้นใยของขุยมะพร้าวก่อนใส่เข้าไปครับผู้ชมครับ ใส่ลงไป อัดให้แน่นเลยนะฮะอัดให้แน่นเลยใน นี่อัดให้แน่นเลยใต้กระถาง เนี่ย หลังจากนั้นเราจะใช้ขุยละเอียดใส่เข้าไป นะครับให้เลยครึ่งให้เลยครึ่งมาครับผู้ชมครับ จะใช้น้อยใช้มากแล้วแต่เราเพราะว่าขึ้นอยู่กับว่าพิษมอสเรามีมากมีน้อยครับผู้ชมครับ ถ้าเกิดพิษมอสของท่านผู้ชมมีเยอะ ก็ใส่ขุยน้อยๆก็ได้นะฮะ นะแต่อันเนี้ยนายเกษตรจะประหยัดพิษมอสหน่อย <laughs> เราจะประหยัดพิษมอสเราก็ต้องใส่ขุยให้มันเยอะหน่อยนะครับนะใส่ขุยเยอะหน่อยแต่ว่าใส่เยอะเกินไปก็ไม่ดีความชื้นมันจะเยอะเกินไปอ่ะใส่ประมาณนี้นี่ประมาณนี้ นะ ขุยละเอียดนะฮะผู้ชมครับหลังจากนั้นเราจะเอาพิษมอสใส่ ใส่ให้เต็มเลยใส่ให้เต็มกระถางเลยนะครับพิษมอสนะผู้ชมนะ นี่เทใส่ให้เต็มกระถางไปเลย ไม่ยอมออกมา ไม่ยอมออกมาเป็นอะไร ปากเล็กเกินไป นี่ ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับผู้ชมครับนี่ ประมาณนี้นะพี่มอสใส่ประมาณนี้เดี๋ยวเราลดน้ำปุ๊บเนี่ยเขาจะยุบลงไปอีกนะอีกประมาณเข้าตัวหรือจะใส่เพิ่มอีกนิดนึงก็ได้เผื่อว่าเราลดน้ำแล้วเขาจะยุบลงไปเยอะเกินไป นะใส่เข้าไปอีกนิด อ่า พอ เดี๋ยวจะว่านายเกษตรบอกว่า ใส่ให้เต็มกระถางแต่เวลาใส่ไม่เต็มนะอ่าใส่ให้เต็มกระถางนี่อ่า นี่ นี่เลยใส่ให้เต็มกระถางแบบนี้เลย นะครับนะ เส้นใยมะพร้าวขุยมะพร้าวแล้วก็พีทมอสนะครับ พอได้อย่างนี้แล้วปุ๊บอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปรดน้ำกัน นะต้องรดน้ำ นี่ หลังจากนี้ ในบัว เราจะใส่น้ำยา ป้องกันเชื้อราไปสองฝา หนึ่งฝา สองฝา ใกล้จะหมดแล้วล่ะนะครับน้ำยาตัวนี้จะ จะเป็นยี่ห้อใดก็ได้นะน้ำยาเชื้อรา หลังจากนั้นเราเติมน้ำเข้าไปให้เต็ม อ่า ให้เต็มบัวนี่แหละ หลังจากนั้นใช้น้ำในบัวลดเข้าไป ลดเข้าไปเลยครับชมครับ ค่อยๆลดนะ เพราะว่าช่วงแรกๆอ่ะพิทมอสเขายังไม่ได้กินน้ำมันอาจจะฟูขึ้นมา เวลาเราลดเยอะปุ๊บเนี่ยพิทมอสเขาอาจจะล้นล้นออกไปนะครับนะ พยายามค่อยๆลดไปก่อน นี่ค่อยๆลดไปก่อน เดี๋ยวหลังจากพิทมอสเขากินน้ำแบบ ได้ได้กินน้ำแบบเต็มตัวแล้วครับหลังจากนี้เราจะเราจะลดแบบปรับสภาพ หน้าพิทมอสให้มันเรียบ นะให้เขาเรียบ นี่ ในหนึ่งบัวเนี่ยก็คือลดให้หมดนะผู้ชมนะ ลดให้หมดเลยไหนๆเราก็ผสมแล้วอ่ะลดให้หมดเลยแต่ค่อยๆลดไปเรื่อยๆ เนี่ยสังเกตได้เลยว่าน้ำเนี่ยเขาจะซึมได้อย่างดี น้ำจะไม่ขังนะไม่ขังเนี่ยเราสังเกตดูดีๆน้ำเขาจะไม่ซึมเอ่อไม่ไม่ขังเขาจะซึมดีนะถ้าเราใส่ลักษณะนี้นะครับนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเอ่อตัวที่ ลองลองตูดกระถางที่มันแน่นเกินไปเนี่ยเวลาเราลดน้ำหรือว่าเราใส่น้ำเข้าไปเนี่ยเขาจะระบายน้ำไม่ดี กระถางเขาระบายน้ำไม่ดีอ่ะหลังจากนั้นมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกความชื้นเยอะเกินไปนะครับนะ หลังจากนี้จะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมฮะนี่ลักษณะ การระบายน้ำนะ อ่ะจะเป็นลักษณะนี้ เราก็ปรับหน้า พิทมอสให้ให้นิดนึงอ่ะให้ดีนิดนึง อย่าให้มันขรุขระเกินไปหลังจากนี้เราจะทิ้งตัวนี้ไว้ประมาณสิบนาทีครับผู้ชมครับสิบนาทีให้เขาให้น้ำเขาระบายออกไป อ่าให้เหลือน้อยที่สุดนะครับนะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาเมล็ดมาโรยๆแล้วก็เอาใส่ถุงอ่ะ รอสิบนาทีนะฮะ นะครับผู้ชมครับหลังจากเราครบสิบนาทีแล้วนะครับนะเราก็มาสังเกตดูเมล็ดที่เรา ตากไว้นะเมล็ดที่เราพักไว้ก็คือว่าถ้าเกิดเขาแห้งแล้วเนี่ยเมล็ดเขาจะไม่ติดกันนะผู้ชมนะเนี่ยจะไม่ติดกันเนี่ยจะเป็นลักษณะเนี้ยเนี่ยจะไม่ติดกันเลย นะครับหลังจากนี้ก็คือว่าอันเนี้ยใช้ได้แน่นอนนะครับนะนี่เมล็ดไม่ติดกันแล้วก็เริ่มทยอยเทลงไป นะสำหรับท่านใดที่มีเวลานะผู้ชมนะละเอียดอ่อนหน่อยก็คือสามารถเอาไปเรียงได้ แต่นายเกษตรไม่มีเวลาขนาดนั้น <laughs> นะเราสามารถเรียงได้ครับผู้ชมครับนะถุงเนี่ยเราก็รองไว้เลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเรียงแบบนี้แล้วก็เมล็ดเขาติดกันเราก็สามารถใช้ไม้ลูกชิ้นหรือไม้จิ้มฟันเนี่ยเขี่ยให้เขาออกจากกันได้ อย่าให้เมล็ดเขาติดกันนะผู้ชมนะเพราะว่าหนึ่ง เอ่อ เมล็ดของไอ้โชคเก้าชั้นเนี่ย เวลางอกแล้วจะงอกไม่เหมือนเมล็ดบอนสีนะครับเขาต้องการใช้พื้นที่ในการในการงอกนะเพราะฉะนั้นเราต้อง เอ่อแต่งให้เขา ให้เขาออกห่างจากกัน นะอย่าให้เขาติดกันนะครับเนี่ย เอาห่างๆหน่อยนะครับนะจะติดกัน วันนี้วันที่สิบเจ็ดนะ เมื่อวานเลขออกนะ <laughs> ไม่รู้ว่ามีใครโชคดีหรือเปล่านะ อ่ะเคลียร์เคลียร์ให้มันให้เข้าห่างๆกันนะครับนะ เนี่ยอย่าให้เขาติดกัน พื้นที่เรามีเยอะเราก็เอากระจายกระจายไป เนี่ย นะหลังจากที่เราเคลียร์ได้ได้โอเคแล้ว หลังจากนั้นเราก็เอาใส่ถุงตรงนี้ นะผู้ชมนะ ใส่ถุงเสร็จแล้ว เขียนวันที่บอกด้วยว่าเราเพาะวันไหนนะครับนะถ้าสูตร เราถ้าสูตรมันเป็นไปตามสูตรแล้วว่าไม่ผิดสูตรนะครับนะแค่ในระยะหนึ่งอาทิตย์เขาจะเริ่มงอกครับผู้ชมครับ แค่หนึ่งอาทิตย์ก็งอกเลยนะตัวนี้นะงอกไวมากนะครับนะฮะตัวนี้นะหลังจากนั้นเราก็จะปิดถุงไว้ อ่ะ ระบบน้ำอะไรเงี้ยเราก็จะ ใส่ครั้งเดียวเราจะไม่ได้ลดแล้วนะผู้ชมนะ นี่ฮะปิดไว้ สักประมาณสิบนาทีหรือยี่สิบนาที ไอน้ำก็เข้าจะขึ้นมานะขึ้นมาปกคลุมตรงนี้ นะเหมือนการอบนะครับ นี่นะแล้วก็จะเขียนวันที่ติดว่าเราเราเพาะเมล็ดวันไหนนะครับอันเนี้ยนายเกษตรเพาะตั้งแต่วันที่สิบ วันเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมาวันนี้วันที่สิบเจ็ดแล้วมันผ่านไปประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วผู้ชมครับก็เริ่มมีอัตราในการงอกแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะครับ วิธีการงอกของเขาจะเป็นยังไง อ่ะ เนี่ยอันนี้ชุดแรกก็มีมีมีการติดเชื้อรานิดนิดนิดนะนี่มีมีเชื้อราขึ้นนิดนิดแต่ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการงอกครับผู้ชมครับตัวนี้นะนี่วิธีในการงอกของเขาเนี่ยไม่เหมือนบอนสีตัวนี้เขาต้องการพื้นที่มากเลยเห็นไหมฮะเวลาเขางอกเนี่ยเขาจะฝังรากลงไปก่อน จะไม่ยกยกเมล็ดขึ้นมาเหมือนบอนสีนะนะครับนะตัวนี้นะฝังรากลงไปแล้วพอรากลงไปได้สักระยะหนึ่ง ต้นเขาจะออกตรงนี้เลยนะต้นเขาจะออกตรง เขาเรียกว่าอะไรนะต้นอ่ะเขาจะออกตรงนี้ เมล็ดก็จะยังอยู่แบบนี้แบบแบบนี้เหมือนเดิมนะครับนะนะฮะพอต้นเขาอยู่ในสักระยะหนึ่งแล้วปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย เขาจะสลัดเมล็ดของเขาออกเองนะครับตัวนี้นะผู้ชมนะ นะก็มีบาง มีบาง มีบางเมล็ดไม่งอก นะบางเมล็ดก็งอกดีดีดีมากนะครับ <laughs> ดีดีนะไม่ใช่ว่าดีดี นะ บางเมล็ดก็ เหมือนจะมีเชื้อราติดนิดๆอาจจะงอกทีหลังเขานะ ก็ไม่เป็นไรนะครับรอไปได้ นะ นี่ หลังจากนั้นพอเขาเริ่มเป็นใบขึ้นมาสักสองสามใบเราก็ ย้ายจากตรงนี้เอาไปลงกระถางนะสามารถเพาะเลี้ยงได้อีกนะครับ นะ นี่วิธีในการงอกนี่คือเจ็ดวันนะฮะถ้าไม่ผิดสูตรยังไงก็คือเจ็ดวันงอกแน่นอนนะครับอ่ะ โอเคครับผู้ชมครับนะ ไปดูวิธีในการเพาะแล้วเป็นยังไงนะครับนะ ถ้าเกิดสำหรับท่านใดที่มีเมล็ดพันธุ์อยู่ หรือว่ากำลังที่จะเพาะเลี้ยงแบบนี้อยู่นะครับ ใช้วิธีของนายเกษตรเพาะได้เลยนะครับนะตัวนี้ งอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันได้ด้วยหัวของนายเกษตรเลยนะครับ <laughs> โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผู้ชมครับ ท่านใดชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ และกดติดตามด้วย เพื่อเป็นกำลังใจนะครับนั่นในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผู้ชมนะนะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ